หน้าผาครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับเด้อ สวัสดีสุขุสุคนครับ FC ทุกท่านเลยครับเด้อ FC ของบ่าวดมลูกดกครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาบืนภูบืนผาครับ ออกกำลังกายลดขี้โพครับพี่น้อง <laughs> กะพิกัดกะอยู่ภูผาผึ้งครับ ภูผาผึ้งเนาะ ภูผาผึ้งครับพี่น้อง กะมาเบิ่งวิวทิวทัศน์สันหินผาอันสวยงามวิจิตรตระการตาครับพี่น้อง มาเที่ยวได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ กะอยู่กาฬสินธุ์บ้านเฮาครับ อยู่กุดหว้า หนองห้าง อำเภอกุฉินารายณ์ครับพี่น้อง กะมาเที่ยวมาชมได้ครับ กะในหม่องท่องเที่ยว ที่สวยงามเป็นตาเบิ่งครับพี่น้อง ธรรมชาติครับ กะทางย่างทางลงครับ หน้าผานี่เป็นตาเบิ่งเลยครับ เป็นตาเบิ่งเลย เพราะว่าเป็นชั้นหินครับ เกิดขึ้นมาหลายพันปีแล้วครับพี่น้อง หลายพันปีแล้ว อันนี้ก็ช่องเขาครับ บรรยากาศร่มรื่นครับพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นเลย เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งครับ ที่เพิ่นสร้างบันไดไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นครับ สบายๆ เนาะ กะคุณตาเพิ่นอายุ 70 กว่าแล้วก็ยังขึ้นสบาย แต่ว่าบ่าวดมนี่ เฮิงจังมาก็หอบแฮกๆ แล้วครับพี่น้อง ครับ
ตอนนี้เลยพระพุทธรูปอยู่พร้อม เห็นบ่ ฮังเผิ้งอยู่พุ้นน่ะ
เห็น
ฮังเผิ้ง หางกับฮังเผิ้งจริงอยู่เลยนะ
เอ้า ฮังเผิ้ง หางแน่ มีหางแน่ปนเดียวเนาะ
แม่น
นะ ฮังมีท่านหางก็ได้ครับพี่น้อง อันนี้คือที่มาของคำว่าผาผึ้งเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นจุดชมวิวได้หลายจุดครับพี่น้อง เป็นหน้าผาครับ ตัวนี้เป็นหน้าผา เป็นถ้ำ เป็นสงมหินเนาะ เฒ่าเพิ่นว่า ก็ นี่ เป็นสงมหิน <laughs> ที่สวยงามครับ ในต้นไม้บักใหญ่ครับพี่น้อง ขึ้นเฮียงกับหน้าผาเฮาเนาะ
เห็นบ่ฮังเผิ้ง เห็นบ่
เห็นอยู่
ถ่ายเบิ่ง ฮังเผิ้งอยู่เสียง
อันนี้ก็ได้มองได้มองเจ้าคู่อยู่บ่นี่ก็ได้
ไหน นี่นะ ยอดนี่ฮังเผิ้งใหญ่
เออ เห็น โอ้ นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง นี่ ฮังเผิ้งตะเท่งพุ้นครับ พุ้น
นั่น เสียด เสียดเอามาค้าง เบอร์ไม้นี่ ดำๆ นี่ ฮังนี่
เห็นอยู่
โอนโตน แขนโอนโตนอยู่
ฮังเผิ้งครับพี่น้อง เห็นบ่ กงไม้บังเนาะ น่ะ เป็นฮังเผิ้งครับ เป็นจะงอยผาครับ ชะง่อนผา พิกัดกะภูผาเผิ้งนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ภูผาเผิ้งครับ กุฉินารายณ์กาฬสินธุ์ครับพี่น้อง มาเที่ยวชมได้ครับ ธรรมชาติอันสวยงาม นี่ เป็นหน้าผาครับพี่น้อง เป็นผานะครับ ธรรมชาติสร้างมาครับ หน้าผานี้สูงกะ โอ้ หลายเมตรครับนี่ หลายเมตรครับ สูงหลายเมตรครับ ก็ขอเชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ครับ เที่ยวได้เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็เป็นหน้าผาที่สูงครับ ผาผึ้ง ผาผึ้ง ภูผาผึ้ง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ขอเชิญมาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ฮังเผิ้งฮ้างครับ สูงประมาณจักเมตรเนาะนี่เนาะ ผานี้สูงจักเมตรนี่
โอ้ย ฮอดแล้วสัก 20 เมตร
บ่ มีก๋ายอยู่บ่
20
ข้อยว่าก๋ายเด้นี่ อันเฉพาะฮังเผิ้งฮ้างอยู่นี่มันก็ 20 แล้ว
แม่น
ขึ้นไปอีกก็ประมาณ 30 โอ้ 50 เมตร 60 เมตรได้ครับพี่น้อง
นี่ฮังมันยาลงมาเลย
โอ้ นี่บ่ฮังฮ้าง
แม่น ฮังเผิ้งยาลงมานี่
โอ้ ฮังฮ้างเพิ่นเนาะ
แม่น
ลมพัด
ลมพัด เป็นธรรมชาติ
ผาผึ้งครับนี่ มาฮอดแล้วครับ นี่คือผาผึ้งครับ ไม่แม่นต่ำๆ ได้ผมว่านี่นะ พู้นน่ะ มันมีต่ำได้นี่นะ
สูง
ว่าส่งนักปีนเขามักเนาะ นักปีนผานะไหม ปีนผาหินนะไหมเนาะ
เออ
โอ้ย แนวมักครับ
นักปีนเขา
แม่น นักปีนเขาส่งมาได้นี่
แม่น เอาแล้ว
พู้นน่ะ สงอนผาอันสวยงาม
สงอนผา
ครับ สงอนผา ครับ สำหรับคลิปนี้กะกับผมบ่าวดมลูกดก แล้วกะคุณตาอ้อย คุณตาประเสริฐ บัวแก้ว ได้อำลาพาจากไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ